สวัสดีค่ะ พวกเราคือทีม
คิดให้ไกลไปให้ถึงไหนนะ
คิดให้ไกลไปให้ถึงไหนนะ คือทีมของพวกเรานะคะ เป็นทีมที่เอามาแก้ pain point ในเรื่องของการค้นหาข้อมูล ไม่เจอไม่พบหรือว่าใช้เวลานานค่ะ ซึ่งกลุ่มของเราเนี่ยจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วย พวกเราเรียกมันว่าโปรแกรม Journey ค่ะ
ค่ะเจอนี่นะคะก็จะทำหน้าที่เป็นเลขาส่วนตัวให้ทุกคนค่ะ
ค่ะ ซึ่ง Journey นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด สอง ฟังก์ชันด้วยกันได้แก่
นั่นก็คือฟังก์ชันการค้นหาไฟล์และฟังก์ชันการค้นหาข้อมูลนั่นเอง
ผลลัพธ์ที่ได้เราก็คาดหวังว่าการที่ค้นหางานเนี่ยจากการใช้ระยะเวลานานๆนะคะ เราจะคาดหวังว่าเราจะหาให้เจอภายในไม่เกิน ห้า นาทีด้วยกันค่ะ ในส่วนของการขอคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อีกพี่คนหนึ่งค่ะ เป็นคนแนะนำอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปพบกับพี่คนนั้นได้เลยค่ะ
ครับ ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆชาวรฟมที่มีปัญหาในการค้นหาไฟล์ข้อมูลหรือไฟล์งานไม่เจอ มาทดลองใช้น้องเจอนี่ซึ่งเป็นนวัตกรรมของกลุ่มเรา และเพื่อนๆจะพบว่าการค้นหาไฟล์งานหรือไฟล์ข้อมูลจะรวดเร็วจะไม่ต้องนั่งรอ แถมยังเอาเวลาไปทำงานอื่นๆ เพื่อพัฒนาองค์กรให้ดีมากขึ้นด้วยครับ ถ้าอยากให้น้องเจอนี่เป็นนวัตกรรมชนะเลิศโหวตให้กับทีมคิดให้ไกลไปให้ถึงไหนนะ ด้วยนะครับ
พวกเราทีมคิดให้ไกลไปให้ถึงไหนนะ ขอฝากโปรแกรม Journey ด้วยนะคะ
Let Journey be your assistant
ให้เจอนี่เป็นเลขาส่วนตัวของทุกคนสิครับ
ให้ Journey เป็นเลขาส่วนตัวของทุกคนสิคะ เย
เย้
อ่ะจบ